ครับ วันนี้ก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายอีกแล้วครับ อันนี้เป็นงานซ่อม บูชขาหน้านะครับ กับ เปลี่ยน เฟืองเดยหมูตัวนี้นะครับ อ่า ครับ ไอเดยหมูเพลาหน้าตัวนี้ตัดต่อมาแล้ว ครับ ของเดิมเฟืองล้มนะครับ เฟืองมันล้ม สาเหตุก็มาจาก บูชคานตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวบูชที่สวมอยู่ในนี้ครับ ถ้าบูชมันสึกมากมันก็ทำให้มีการดิ้นให้ตัวครับ ถ้ามันให้ตัวได้เยอะ มันจะทำให้ เดือยตัวนี้มัน อ่า เดือยที่ ปอกที่มันสวมอยู่กับเดือยเนี่ย มันจะ บิดบิดตัว ครับ บิดตัว อันนี้ก็ลองยกสวมใส่ดูครับ อ่า ตัวนี้คืออยู่ด้านด้านใต้อย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามัน ให้ตัวได้คือบิดบิดตัวได้เยอะ คือถ้ามันให้ตัวได้เยอะ มันก็จะทำให้ปลอกตัวนี้ ไม่ได้อยู่ในแนวตรง มันจะเฉียงเฉียง ถ้ามันเฉียงเฉียงมันก็จะขบกันด้านหนึ่ง มันก็ทำให้เดือยหมู สึก ครับ แล้วก็เฟืองมันจะสึกก่อน ครับ ก็ทำให้ เฟืองเดือยหมูตัวนี้มันรูด อันนี้เวลาซ่อมเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนตัวตัวนี้แล้วก็ต้องทำบูช ทั้งสองตัว บูชตัวนี้กับตัวนี้ ให้แน่นนะ อย่าอย่าให้มันดิ้น อย่าให้มันดิ้นได้ ถ้ามันดิ้นได้เยอะมันก็ จะเป็นเหมือนเดิม มันก็จะใช้ไม่ทน อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอยกใส่อย่างเดียว ครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่แก้กันมา เป็นกันเป็นกันบ่อยครับ เพราะว่า รถใช้งาน บูชมันก็จะเสีย ถ้าไม่ได้อัดจระบีมันก็จะมีหัวอัดจระบีให้อยู่ตรงนี้ อ่า ที่ตัวหน้ามันก็จะมีให้ ที่ตัวเล็กนะ ที่ตัวเล็กก็จะมีให้ อ่า เนี่ย ตัวนี้หัวอัดจระบี อีกฝั่งนึงจะเป็นรูระบายจระบีออก เหมือนกัน ครับ ต้องอัดจระบี ครับ ถึงจะทน